แต่วันนี้เราจะมาแนะนำตัว ใบอนุญาตนะครับ และบริการของหน่วยงานของท่านนะครับ ซึ่งจะอยู่ลิงก์ด้านล่างสุดท้ายนะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นรายการข้อมูลนะครับ ก็คือมีลำดับที่มีรายชื่อหน่วยงานนะครับ มีจำนวนจำนวนตัวใบอนุญาตหรือบริการของหน่วยงานนั้นๆนะครับ ในหน่วยงานเนี่ยเราจะมีทั้งหมด ห้าสิบสอง หน่วยงานด้วยกันนะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปดูในหน่วยงานของท่านได้นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีรายการ ใบอนุญาต และบริการอยู่ในนั้นครับ เดี๋ยวผมขอเลือกที่ รายการ ห้าสิบเอ็ด นะครับ เป็นกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะแสดงชื่อใบอนุญาตนะครับ หรือบริการนะครับของกรมกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นนะครับ ซึ่งทางด้านขวาก็จะมีแสดงปริมาณเป็นจำนวนครั้งนะครับ ต่อเดือนหรือต่อปีนะครับ มีระบบไหมนะครับ แล้วก็ในแผนพัฒนาระบบของท่านเนี่ยอยู่ในแผนไหนระหว่างปี หกหก หกเจ็ด หรือ หกแปด หรือไม่มีนะครับ แล้วก็มีช่องระดับคะแนนนะครับ เป็นสกอร์ แล้วก็มีช่อง ยู อาร์ ไอ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายในงานสัมมนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้